บี้นะ บอบี้
ใช่ อันนั้นคือช่องอะไรนั่นน่ะ ทองทองนั่นน่ะ คือ มาม่าผัดไข่เค็มยูฮู
ผมอร่อยมาก ซื้อที่ศาลาบ้านลายนะใกล้ๆกับโรงเรียนอยู่ตรงซอยนู้น
ใช่
แล้วผมก็ซื้อตะบังตะภาพรังสีมาด้วยมันแถมกับลูกอมโดนัทแต่ผมกินไปแล้ว
นี่
นี่ อร่อยมาก จากนั้นผมก็เรียกนี้ลงไป
ไหน
อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
สวยโคตรเลย
ใช่ครับ อันนี้คือช่องพี่แบมนะคะทุกคน ช่องน้องบี้มี มีกี่ช่องแล้วครับ
มีหลายคลิปแล้ว มีคลิป
ช่อง ช่องน้องชื่อช่องอะไรครับ
บี้ บี้สกาเดี๋ยวก็ บิลเลียสกาเดียสองพันยี่สิบเอ็ดนะไปดูได้
นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูค่ะ
เอาเอาแม่เดี๋ยวดูที่คลิปผมนะ เดี๋ยวผมจะส่งคลิปของผมให้พี่แบมนะ เป็นคลิปแคปเกม ทุกคนดูได้ โอเคไหม
โอเค
โอเค เดี๋ยวผม
อันนี้คือ
พี่แพมโบเดี๋ยวต้องส่งวิดีโอพี่
โอเค
โอเคนะครับผม
นี่ค่ะ
บี้นะ ผมเขียนว่าบี้เลย
เฮ้ยเฮ้ย
นี่
เฮ้ยไปออกนอกกรอบไปออกนอกกรอบ
รีบแล้วตอนเนี้ย
รีบไปไหน จะกินเลยดิ
ใช่ อยากกินเลยไข่เค็มมากก็เลยรีบเป็นพิเศษเลยช่วงนี้
เฮ้ย เฮ้ย
ผมเป็นฮีโร่บาย ฮีโร่บายคืออะไรผีในเกม Minecraft ใช่ไหม
ใช่
นี่ เอ็น ที บี
อ่ะพี่ก็พอละ พอละ
โอ้เดี๋ยวผมจะตดให้ทุกคนฟังนะ ฟังนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับบ๊าย
นี่ขยะกินเลยเร็วๆขยาย
อย่าบ๊ายบายและโชคดีบ๊ายบาย